ตอนนี้โสดไหม
ตอนนี้โสดค่ะแต่ว่ามีคนคุยค่ะ
มีเหล่าดาราหนุ่มๆ ดาราชายอะ DM มาจีบเราบ้างไหม มีไหม
มีค่ะมี
คุณนิกกี้ป่ะ เขาจีบคุณไหม เขาเคยจีบคุณไหม
มันไม่เรียกว่าจีบแบบมันเรียกว่าจะกินเลยดีกว่า <laughs> พอมันเมาได้ที่ปุ๊บดะมันก็นุ่น ปะ
บอกไหมล่ะว่าจะจีบเหรอหรือไม่จีบไม่ห้ามจีบนะ
ไม่ได้บอกไม่ได้พูดอะไรแบบว่า คือหนูว่าเวลาสมมุติถ้าหนูว่าจะคุยกับใครใหม่เนี่ยเราจะต้องเคลียร์สถานะกันก่อนว่าอ่ะเราเลิกกันแล้วนะพอเลิกตกลงว่าเลิกปุ๊บเนี่ยฉันคุยคนใหม่ได้
1 2 3 ไป
เลิ ก